ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้เราอยู่กับสายฟรีฟูลทีมครับสายฟรีฟูลทีม อี พี ที่แล้วครับผมนะเราครบ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแล้วทุกคนครับเดี๋ยวพามาดูก่อนครับตอนนี้มูลค่าทีมอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับเหมือนมันจะมีการลดราคามาค่อนข้างเยอะในบางตัวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะค่าทีมตอนนี้ถือว่าเล่นได้แล้วคุณผู้ชมครับแต่อย่างที่ผมเกริ่นไปในคลิปที่แล้วครับผมนะวันนี้เราจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดใหม่มาทุกคนครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผมนะว่าผมจะอัพแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะมีใครกันบ้างครับผมนะยังไงก็ก่อนไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาดูของดองก่อนครับสำหรับสายฟรีฟูลทีมคลิปนี้ครับผมนะของดองประมาณนี้ทุกคนครับจะมีการ์ดลุ้นบวกแปดด้วยครับผมน่าจะสองใบสามใบประมาณนี้ครับหลักๆจะมาจากการ on เวลาครับผมนะแล้วก็การเล่นครบเนาะนะครับเรามาเริ่มจากกงล้อตรงนี้กันก่อนนะครับผมนะคลิปนี้ผม on น่าจะสิบกว่าวันนะครับถ้าเกิดว่าดูจากโทเค็นเนี่ยสิบห้าวันนะครับเพราะว่าหนึ่งวันนะเราจะได้สองโทเค็น นะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์นะทุกคนครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าคลิปที่แล้วเราเราเล่นโทเค็นตัวนี้ไปหรือยังนะครับก็หลักๆเนี่ยมีสิบวัน up อู้ เอส วี ไอ พี ครับ เอ้ยสวยงามครับผมลุยกันต่อครับผมนะถือว่าดวงดีคุณผู้ชมครับถือว่าดวงดีมากๆครับขอแบบตัวเจ็ดวันได้ไหมเพราะว่า เอส วี ไอ พี ผมเนี่ยใกล้จะหมดแล้วทุกคน นะถ้าใครที่ตามมาจากคลิปที่แล้วเนาะจะรู้ว่าใกล้หมดจริงๆทุกคนครับมันมีเพิ่งแจกล่าสุดไปก็สิบสอง สิบสองครับแจกเพิ่มอีกสามวันนะครับแล้วก็จะมีไอ้ตัวลงทะเบียนของ FIFA ทุกคนครับผมและไอ้ของ FC Online นะครับทุกคนก็แจกอีกนะครับก็รับมาก่อนทุกคนครับตัวไหนเขาแจกรับมาหมดอะนะครับเพราะว่าซีรีส์นี้เราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวครับมาขอ เอส วี พี สักหน่อยได้ไหม โอเคครับอย่างน้อยก็ได้เงินทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไม่แน่ใจว่าได้เสริมหรือเปล่าครับเพราะว่าตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยค่อนข้างมีราคาเลยนะครับก่อนไปรับชมกันต่อครับผมมีโปรโมชั่นเติมเกม FC Online ผ่านเว็บเติมเกมนะครับโดยเติมแค่ หนึ่งพัน บาทรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอฟ ซี ทันทีครับสำหรับใครที่เติมไม่เป็นครับผมเพียงแค่เข้าเว็บเติมเกมครับจากนั้นก็เลือก FC Online แล้วก็เลือกที่จะชำระเงินอันนี้คือแล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับของผมเนี่ยจะเป็น Shopee Pay นะเดี๋ยวผมเติมให้ดูเลยครับพอเติมเสร็จแล้วครับผมนะสแกนอะไรเสร็จแล้วครับก็กด refresh เพื่อเช็คได้เลยครับอันนี้มีโปรโมชั่นอื่นๆด้วยครับผมนะก็จะได้เป็นสองโปรโมชั่นรวมกันเลยเรามาเริ่มจากลอตเตอรี่กันก่อนครับคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเราเปิดกันเลยครับคลิปนี้ลุยครับผมหนึ่งร้อยเก้าชิ้น ผมไม่แน่ใจว่าสิบเท่าไหร่นะทุกคนครับผมนะสำหรับคลิปนี้แต่คิดว่ามีสิบวัน up แน่นอนนะปกติเราจะ on แค่เจ็ดวันเนาะแต่ดูจากนักเตะที่ผม mark ได้ทุกคนต้องสิบวันแล้วนะครับซีรีส์นี้ครับ โอเคครับเงินก็ถือว่าเยอะครับผมนะของหลักๆประมาณนี้เลย นะครับมีการ์ดลุ้นบวกสามด้วยนะครับพักหลังๆเนี่ยผมเปิดไอ้การ์ด ที ซี นะทุกคนได้ตัวหลักหมื่นบ่อยมากทั้งที่บวกหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคลิปนี้จะมีหรือเปล่าครับตังเริ่มต้นเรามีกลมๆหมื่นห้าก็ได้ทุกคนมา จะได้คำนวณแบบง่ายๆนะครับมีหมื่นห้าแล้วกัน นะครับตอนนี้ขึ้นไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่นสองพัน แล้วครับทุกคนครับด้านบนนะครับหกสิบหกชิ้นครับคลิปนี้ ถึง สี่หมื่น นะผมไม่ชัวร์ไม่น่าถึงแล้วทั้งนั้น นะครับได้มา สามหมื่นเจ็ดพัน ทุกคน แล้วก็ตัวนี้ต่อเลยครับอีกสี่สิบสี่ชิ้นครับ เบ็ดเสร็จได้ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เอ็ม ไม่ถึง สามหมื่นแปดพัน ทุกคน ตรงนี้อีกห้าร้อยครับมีคนคอมเมนต์สงสัยบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ on ยังไงทำไมแบบได้การ์ดเยอะนะครับผมก็งงว่าที่จริงอะผม on ปกติเลยทุกคนครับแต่ผมอะจะเล่นทุกกิจกรรมของเกมเลยนะครับแม้กระทั่ง ranking ต่อวันเนี่ยผมก็จะเล่นครับผมนะวันละห้าเกมวันละห้าเกมอะไรเงี้ยนะครับเราจะเล่นทุกกิจกรรมผมไม่ใช่แค่กด Manager นะทุกคนครับ Manager เนี่ยกดเพราะว่าต้องทำ quest เนาะแล้วก็ล่าสุดมีกิจกรรมพี่โอ๊ตใช่ไหมครับกิจกรรมมาใหม่เนี่ยก็เล่นเล่นเล่นวันต่อวันก็คือเล่นทุกกิจกรรมนะครับที่ในเกมมี นะครับก็เลยได้ของมาประมาณนี้ครับแต่บางกิจกรรมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูเนาะเพราะมันเป็นกิจกรรมรายวันมันต้องรับรายวันอะไรเงี้ยมา หนึ่งร้อยห้าสิบใบคุณผู้ชมครับเอาละครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับคุณผู้ชม มาดูครับปีอะไรด้านหลังไม่เห็นน่ะ โอ้โหแล้วสโลด้วยครับคุณผู้ชมครับปีโอ้โห เอส จี จบละ โอเคครับหลักพันครับ บวกหนึ่งครับผมนะเป็นราอูกอนซาเลส สองพันหกร้อย ครับคุณผู้ชม มีโรนัลโดหลักพันมีแค่ตัวเดียวทุกคนครับอุ้ยเปโตรวิชว่ะ นะครับผู้รักษาประตูมือสองนะของเชลซีครับมาครับเซตแรกเดี๋ยวผมขายก่อนนะครับถ้าเกิดว่าขายหมดนี่จะได้ตังค์ หกพันหกร้อย เอ็ม นะครับเหมือนลาอูมีคนตั้งรับ สองพันสามร้อย นะครับแต่ผมขาย สองพันหกร้อย แล้วกันนะครับเป็นราคาแบบกลางๆนะครับขายราคากลางๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมนั่งเคลียร์นักเตะสักครู่ทุกคนเซตที่สองอีกหกสิบใบครับผมนะเท่ากับว่าคลิปนี้การ์ดประมาณสองร้อย นะครับการ์ดประมาณสองร้อยใบได้ครับผมนะจะมีลุ้นบวกแปดใบนี้ครับเหมือนจะมีสามใบด้วยนะผมนะมีใบนี้แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยจะเป็นใบนี้ครับใบนี้ผมจำไม่ได้ว่ามาจากไหนครับมา ขอหลักหมื่นได้ไหมขอร้อง ขอหลักหมื่นขอหลักหมื่นคุณผู้ชม ไม่ก็สัก ห้าพัน อัพอะนะครับ ปีอะไรไม่เห็นเลยครับ ขอร้องละหลักหมื่นได้ไหมปีอัพเหรอ กูถามจริง นี่เรา ทำกันมาทำไมวะคุณผู้ชม ผมออนมาตั้ง สามพัน นาที เล่นตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบนัด เชื่อไหมคุณผู้ชมครับก่อนอัดคลิปเนี้ยนะครับผมนั่ง on ตั้งแต่เมื่อวานนะ on มาสิบสองชั่วโมงเพื่อที่ผมจะได้การ์ดลุ้นบวกแปดมาเพิ่มอีกสองใบ นะครับ สิบสองชั่วโมงที่เสียไปเมื่อวาน
Nope.
ครับเรามาแลกเปลี่ยนกันสักรอบทุกคนครับเราไม่ได้แลกเปลี่ยนกันนานแล้วนะครับทุกคนครับ หนึ่งพันแปดร้อย เอ็ม ผมเอาเปโตวิชเนี่ยมาตีบวกสี่ทุกคนครับพยายามขึ้นบวกห้าแล้วไม่ติด <laughs> นะครับผมพยายามขึ้นมาสามรอบแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่มีรอบที่สี่นะครับสำหรับเปโตวิชนะครับอ่ะโอเคครับเท่านี้แหละทุกคน นะครับมาดูซิโอ้โหปีเก่าๆทั้งนั้นเลยมี บี โอ อี ครับอันนี้น่าสนใจคุณผู้ชมมา ออกปะวะคุณผู้ชม โรนัลโดเหรอถ้าบวกสามเนี่ยเกิน สองพันไหมคุณผู้ชมคิดว่าเอาโรนัลโดไปตีนะคุณผู้ชมครับ มาครับเดี๋ยวเราขอแลกเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งครับ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคุณผู้ชมครับสำหรับโรนัลโดนะ โอเค ขอร้องละขอเงินได้ไหมสักห้าร้อยก็ยังดีนะครับมีแมนยูคุณผู้ชมครับ บี โอ อี เหรออ่ะมาคุณผู้ชม อู้เจ็ดร้อย เอ็ม ครับ เฮ้ยอย่างนี้โอเคครับหัวระบัดนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าล้านครับผมนะถือว่าเป็นการย่อยไปในตัว นะครับ เดี๋ยวเรามารับตังค์ชุดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูนักเตะนะครับว่ามีใครกันบ้างที่ผม mark ไว้นะครับโอเคหลักๆเนี่ยราอูขายออกแล้วนะครับสำหรับ สองพัน ของเรานะครับน่าจะแพงที่สุดใช่ไหม คูปองคงไม่ต้องใช้ทุกคนครับเดี๋ยวรับอะไรครับ สองพันหนึ่งร้อย เอ็ม นะครับเบ็ดเสร็จครับผมคลิปนี้เราได้มา สี่หมื่นสามพัน รวมของเดิมนะครับนี่คือรวมเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไอ้พวกที่เหลือเนี่ยหกสิบกว่าตัวเนี่ยผมจะเก็บไว้ไปเป็นวัตถุดิบตีบวกในการทำ quest รายวันชุดนี้เบ็ดเสร็จครับผมถ้าเกิดว่าผมสามารถซื้อได้ทุกตัวครับผมนะรวมมูลค่าทีมเนี่ยเราจะเกินหนึ่งล้าน เอ็ม ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับผมนะใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกเดี๋ยวผมจะทำเป็น playlist ไว้แล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยแต่ละตัวเนี่ยมาจากไหนอะไรยังไงบ้างครับแล้วก็คนในทีมบางตัวเนี่ยผมอาจจะหยิบมาขายเพื่อเอาตังค์มาเสริมแต่ละตำแหน่งแล้วกันครับเดี๋ยวผมพามาดูทุกคนครับเริ่มต้นจากผู้รักษาประตูครับผมผมเลือกเป็นคูตัวนะครับซึ่งคูตัวเนี่ยผมซื้อบวกหนึ่งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวตีบวกห้าอะไรเสร็จก็น่าจะได้นะสำหรับตัวนี้ครับที่ต้องใช้คูตัวปีนี้เพราะว่า เอฟ พี น้อยครับเอามาลด เอฟ พี โดยเฉพาะนะครับก็คงจะตั้งรับเป็นบวกหนึ่งนะครับแบ็กซ้ายผมเลือกมาเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับคาร์ลอสเนี่ยผมเคยจับแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปิดโกงดีนะครับอยากจะเปิดมงบ้างอะไรบ้างก็เลยเลือกมาเป็นคาร์ลอสบวกแปดนะครับราคาก็ถือว่าแรงอยู่นะประมาณแสนเกือบสองแสนนะครับแบ็คขวาเนี่ยผมเลือกเป็นดานิโลนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะหายากทุกคนเพราะว่าเป็น ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล เนาะตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าจะเอาใครครับแต่ณตอนนี้ผมเลือกมาเป็นดานิโลก่อนแล้วกันครับถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนค่อยว่ากันนะครับในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนนะทุกคนครับแล้วก็เซนเตอร์สองคนเนี่ยผมเลือกเป็นอีแดมิลิเตาครับตัวนี้เคยจับแล้วก็รู้สึกว่าชอบเซนเตอร์อีกหนึ่งคนผมใช้เป็นราเฟลวารานอันที่จริงผมอยากจะหยิบเป็นเบสเวิลด์คัพครับแต่ เอฟ พี ไม่พอนะครับแต่ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันทุกคนครับปีนี้มีงูด้วยนะครับสำหรับปี ยี่สิบเอ็ด กลางรับผมใช้เป็นมิคาเอลเอสเซียงนะครับหรือว่าไมเคิลเอสเซียงนะครับเอสเซียงเนี่ยตัวนี้เคยจับแล้วรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็เป็นตัวแรกที่ผมเปิดได้ในซีรีส์นี้ทุกคนครับถึงจะเป็น ไอ ดี ก่อนก็เถอะทุกคนนะครับแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเอาแล้วล่ะนะครับเพราะว่าตอนแรกเราเปิดได้บวกเจ็ดนะครับผมจะมายืนคู่กับคาเซเมโร่ครับคาเซเมโร่เนี่ยอันที่จริงผมมองปี ที วาย ไว้ทุกคนแต่ ยี่สิบสาม ที วาย เนี่ยแพงมากนะครับ สามแสนกว่านะครับกับตัวเนี้ยผมว่าราคาเนี่ยห่างกันครึ่งเลยนะครับขยับมาที่แนวรุกก็ผมผมเปลี่ยนจากเดวิดเบคแฮมครับเพราะว่าเล่นเบคแฮมเบื่อแล้วทุกคนนะครับอยากจะขยับมาซีดานบ้างก็เลยเลือกเป็นซีดาน แอล เอ็น นะครับแล้วก็ปีกสองข้างเนี่ยแน่นอนครับเอเดนอาซาตัวนี้เก่งมากกับราคา เจ็ดแปด หมื่นเนี่ยอันนี้ผมว่าคุ้มราคาครับแล้วก็โรนัลโดครับตัวนี้เราซื้อไว้แล้วทุกคนครับเพราะฉะนั้นก็ขายไม่ได้ทุกคนครับราคาบัคก็ต้องใช้ไปก่อนนะแต่รู้สึกว่าก็น่าจะครบเครื่องแล้วสำหรับโรนัลโดปีนี้นะครับแล้วก็กองหน้าเนี่ยเรามีทีมอยู่แล้วครับสำหรับซามูเอลเอโต้ครับเท่ากับว่าตอนนี้เราจะเหลือประมาณนี้ที่จะต้องเสริมทุกคนอีกแปดตำแหน่งนะครับซึ่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยข้อดีคือเรามีตัวเล่นอยู่ทุกคนครับนี่ฮะเพราะว่าตอนนี้เรา full แล้วใช่ไหมสำหรับทีมเราครับถ้าเกิดว่าผมจะซื้อตำแหน่งไหนผมก็จะเอาตำแหน่งนั้นมาขายนะผมจะไม่ทำเป็นสำรองทุกคนนะเพราะว่าจะจัดแค่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วกันครับอย่างถ้าเกิดว่าผมจะเปลี่ยนเซนเตอร์เนี่ยผมก็จะเอารามอสมาขายเราก็จะได้ตังค์จากตรงนี้ด้วย นะครับเราจะทำให้เราแบบไม่ต้องเก็บตังค์เยอะมากทุกคนอย่างน้อยเนี่ยเรามีสำรองก็ประมาณนี้ทุกคนครับผมนะสำหรับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ผมจะจัดอย่างที่บอกทุกคนครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการขยับนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามที่ channel NagsTV ด้วยละกันนะครับผมนะมีอะไรอยากเสริมมีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมทุกคนเจอกันนะครับแล้วก็ไฮไลท์เนี่ยอยากจะบอกว่าเกมแรกเนี่ยกดเจอแรงดำกดเจอบอลดำแล้วคือแบบทีมโหดมากทุกคนครับจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันครับ